สวัสดีทุกคนครับผม วันนี้ก็หลังจากที่เราเข้ามาใน King เอ่อไม่ใช่ King Land ดิ KVK ห้า กันแล้วนะครับ ปลดพันธนาการนักรบของเรานะ เออ ก็ผ่านมาแล้ว สองถึงสาม วันนะ อ่า เวลาผ่านไปเร็วมากนะครับ ไหนดูซิ นี่เลยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สี่นะ อ่า วันที่สาม <laughs> น่าจะเรียกว่าวันที่สามมากกว่านะครับผม โอเคครับ หลังจากที่เราเข้ามากันแล้วนะ ช่วงนี้ก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าสิ่งประดิษฐ์นะครับ นี่เลย เอ่อ เดี๋ยวอธิบายหลักการง่ายๆ ใครที่ยังไม่เคยเจอนะครับ หรือว่าใครที่เจอแล้วก็อาจจะรู้นะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งเคยเจอครั้งแรกนะครับ สิ่งประดิษฐ์นี้ช่วยยังไงนะครับ มาดูตรงนี้นะ อ่ะ ผมเลือกเป็นของฐานม้าใช่ไหม แล้วดูตัวละครที่ผมใช้ครับ แม่ทัพ เอ่อ ม้านะครับ แล้วผมเอาของลาบนะ เดี๋ยวดูว่ามันเป็นยังไงนะ โอเค ตรงนี้ อ่ะ ดู
La fleur de mon cœur ne fanera jamais.
นี่คืออุปกรณ์ของเรานะครับ ใส่ไปแล้วปุ๊บ ดูว่าจะเป็นยังไง skill ครับ เปลี่ยนไปนะ เห็นไหม เห็นขึ้นรูป เอ่อ ลาบไหมครับ จากตอนแรกเนี่ย มันจะเป็นพลังชีวิตม้านะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นพลังชีวิตลาบแทนนะครับ เอาไว้สำหรับการเดินนะ อ่า โอเค พอเข้าใจเนาะ ตอนแรก เดี๋ยวผมจะเอาไว้ใช้กับตัวนี้มากกว่านะ น่าจะไว้ใช้กับตัวนี้
此城危及存亡之欲思其利，
เพราะว่าเอาไว้เดินนะครับเดี๋ยวเพราะว่าตัวเนี้ย
必虑其害。
เอ่อ ผม สามารถเอาเดินนำทัพได้แล้วนะครับ
Je ne crains rien, sauf la trahison.
ก็คาดว่าน่าจะเดินได้ประมาณ สองถึงสาม ทัพนะ โอเค จากนั้นครับ ตอนนี้ทางด้านของป้อมครูเสดทรุดโทรมของเรากำลังจะเปิดนะครับ อีกประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมงนะ ก็รอต่อไปนะครับ หลังจากนี้เปิดเราก็จะสามารถรับสมาพันธ์สัมพันธมิตรเพิ่มได้อีกหนึ่งนะครับผม ตอนแรกผมนึกว่าเราจะต้องรอจากตรงนี้อย่างเดียวนะ เอ่อ จริงๆไม่ใช่นะครับ ตรงนี้ก็มีส่วนหนึ่งนะครับผม แต่ว่าตรงนี้ก็จะให้อีกหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสามนะครับ สามสมพันธ์นั่นเองนะครับผม ตอนนี้ก็ดูคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเท่าไหร่นะ อ่า ก็เริ่มจะเต็มกันทั้งแบบว่าทั้งเขตของตัวเองแล้วนะครับ แล้วมารอลุ้นนะ ตอนนี้กำลังจะเปิดนะครับ พอเปิดตัวนี้เสร็จนี่เลย ก็จะเปิดทางด้านของซากปรักหักพังนะครับ นี่ พอซากนี้เปิดมาอีกนิดนึง ก็จะเป็นการโจมตีนะครับ เอ่อ นักสะกดรอยของซากปรักหักพัง ชื่อก็ยากเหลือเกิน ปรักหักพังนะ ปรักปักพังนี่งงเลย โอเคครับ จากนั้นก็จะเปิดทางด้านของประตูสี่นะครับ เราก็จะได้บวกกันแล้วนะ เออ อีกนิดเดียวนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ วันนะ โดยประมาณ โดยประมาณนะครับ อ่า อันนี้อีกหนึ่ง สองวันจากตรงนี้นะครับ เพราะว่า แล้วก็อันนี้อีกประมาณสัก ไม่ถึงอาจจะวันหนึ่ง หรือไม่ก็อาจจะไม่ถึงนะครับ จากนั้นก็จะมาประตูสี่อีกประมาณสักหนึ่งวันนิดๆนะครับ โดยรวม โดยรวม โอเค ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามารอดูช่วงที่ เอ่อ ป้อมปราการเราเปิดดีกว่านะครับ เดี๋ยวช่วงเย็นๆนะ คาดการไว้ว่าน่าจะช่วงเย็น เพราะว่าใช้เวลาประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็ สิบโมงนิดๆ โอ้ย อาจจะเปิดเที่ยงคืนนะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ต้องเปิด เอ่อ สิบโมงนะครับ สิบห้า ยู ที ซี สิบโมงนะครับ เพราะว่า สิบเจ็ด ยู ที เอ่อ สิบเจ็ด ยู ที ซี เที่ยงคืนนะครับ ลิ้นเริ่มพันนะ โอเคครับผม หลังจากนี้ก็เดี๋ยวไปดูช่วงการตีดีกว่านะครับ <laughs> อยากจะพูดว่า แล้วแล้วเราก็ยึด ไอตัวนี้ได้สักทีนะครับ ปราสาทที่ทรุดโทรมนะ เออ นี่เสร็จเลยเห็นไหม โอเค เรียบร้อยครับผม เปิดเสร็จก็ยึดเสร็จเลยนะครับ นี่เป็นไง ยึดเสร็จแล้วเราก็เสริมทัพ อ๋อ ไม่ใช่นะ เราต้องมาตรงนี้ครับ นี่แล้วก็ความรุ่งโรจน์แดดดิดนะครับ เราก็ใส่ไปเลยนะ เอาแค่เป็น ผมว่าใส่เป็นทองไว้อะ ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ ใส่เป็นหินดีกว่านะครับ เพราะว่าส่วนมากหินผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เออ นี่เปิดมาเราก็ต้อง บริจาคนะครับ โอเค ยึดเรียบร้อยนะครับผม ผมว่าคนอื่นๆก็น่าจะยึดเสร็จแล้วนะ ดีไง เรียบร้อย อ่า นี่ยังนะครับ อันนี้ยังไม่ยึดนะ ด้านค่ายไฟครับ เรียบร้อยครับ ค่ายดินเรียบร้อย แล้วก็ อ่า ทางด้านของค่ายลม แล้วก็ค่ายแสงยังไม่ยึดนะครับ ก็คาดว่าเขาน่าจะยึดเร็วๆนี้ หรือไม่ก็กำลังยึดอยู่นะ อ๋อ อันนี้ยังเงียบอยู่นะครับ แสดงว่ายังนะ หรือค่ายแสงเขาอาจจะยึดอยู่หรือเปล่า ฟึบ อ่า เงียบกริบนะครับ โอเค ผมคิดว่าเขาน่าจะเล่นอีกเวลาหนึ่งโดยประมาณนะ เอาเลยครับ หลังจากที่เราเปิดมาแล้วนะ ตอนนี้ก็เสร็จช่วงที่หนึ่งไปแล้วนะครับ นี่รับรางวัลสักหน่อย ต่อมาก็จะเป็นนี่เลย ผมรู้สึกว่า ตัวนี้มันก็ได้ดีนะ ถ้าแบบใครที่เป็นคนที่ชอบตีคนเถื่อนหรือว่า เอ่อ ลงไอเนี่ย ปอมคนเถื่อนนะครับ แต่ว่ายังไงก็ต้องลงเพราะว่ามันจะทำให้เราบูรณะได้ช่วงที่สองนั่นเองนะครับผม การกวาดล้างนะครับ ชื่อ เอ่อ <laughs> ชื่อของช่วงที่สอง การกวาดล้าง ก็น่าจะจริงแล้วมันตีกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับ โอเค ช่วงแรกก็เสร็จไปแล้วเลยช่วงที่สองนะ ตอนนี้ ความคืบหน้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วอีกอย่างก็คือประตูสี่ของเราจะเปิดแล้วหลังจากผ่านทางด้านของตัวนี้ไปนะครับ ผลกรรมนะ อ้อ แล้วก็ ซากปรักหักพังโบราณของเรากำลังจะเปิดในอีกแปดชั่วโมงนะครับผมทุกคน นี่เลยในอีกแปดชั่วโมงนะครับ <coughs> เออเฮ้อ ไม่ได้นะสังเกตนะเมื่อกี้ แต่ก็เห็นแล้ว ตอนนี้ครับ นี่เลยซากปรักหักพังโบราณก็เปิดแล้วนะ อ่า เราก็เก็บคะแนนได้สบายๆนะครับ แต่ว่าที่เราต้องทำไม่ใช่เก็บคะแนนอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ต้องเก็บเจ้านี้ด้วยนะ นักสะกดรอยนะครับ สามตัวนะ เออ รออีกกี่นาทีจะเปิดไหม เดี๋ยวประมาณกี่นาทีเนี่ย หก สี่ ยี่สิบสี่ ประมาณสามนาที กว่าๆนะครับ หก สามสิบแปด อืม มานั้นนะครับ อีกสามนาทีก็จะปล่อย เอ่อ ไอตัวที่เขาให้ตีนั่นแหละนะครับ โอเค อ๋อ วันนี้ก็เปิดแล้วนะครับ รออีกนิดหน่อยก็จะเปิดประตูสี่แล้วนะ นี่เลย อีกประมาณเห็นเขาบอกว่าเปิดวันพฤหัสนะครับ ประมาณ สิบห้า ยู ที ซี ก็ประมาณ สิบโมงนะครับ ก็คาดว่าน่าจะดึกเลยแหละ อืม ตีกันยาวนะครับพรุ่งนี้ เพราะว่าประตูสี่นี่ก็สำคัญเลยนะ เออ นี่ ลบยอดเลยนะครับ <coughs> เจอศึกกับทางด้านของค่ายแสงนะ ก็คาดว่าน่าจะดี แล้วก็ตอนนี้การบูรณะก็อยู่ในช่วงที่สองแล้วนะครับ นี่เลย จริงๆก็อยากให้มันบูรณะเสร็จก่อนที่ประตูสี่จะเปิดนะ เพราะว่ามันได้บัฟค่อนข้างจะดีนะครับ คือมันเพิ่มทางด้านของโรงพยาบาลนะ ไหนดูบัฟสิ อ่า นี่ครับ ความจุโรงพยาบาลบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จาก สามแสนนี่ก็ประมาณ หกแสน กว่านะครับผม เออ แล้วก็จะได้รางวัลบูรณะช่วงสองด้วยนะ คือไอของรางวัลมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ จะถามว่ามันดีไหม มันก็ดีนะ ในสำหรับผมมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ อืม เพราะ <laughs> ปกติผมไม่ค่อยตีคน ไอ้ป้อมคนเถื่อนหรือว่าคนเถื่อนเท่าไหร่ไง โอเค ใครที่ชอบตีก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็เหมือนจะมีข่าว เอ่อ มาด้วยนะ สองตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับสำหรับ การต่อสู้ในช่วง เค วี เค ของเราประตูสี่นะครับผม ในการบอกข้อมูลมานะครับ เกี่ยวกับ เอ่อ การทำตามคำสั่งต่างๆนั่นแหละนะครับผม นี่มีสอง part นะ ก็อ่านไปแล้ว แล้วเกี่ยวกับการ teleport นะครับ อืม ส่วนมากก็ให้ ที ห้า ไปแนวหน้านะครับ เขาบอก พอดีเมื่อกี้ผมแปลไทยอ่านไปแล้วนะครับ อืม แต่มันอ่านยากผมก็เลยไม่ใช้นะ นี่ โอเค <laughs> ตามนั้นนะครับ โอเค อีกสิบวินาทีนะครับ เราเอามาแค่สองตัวดีประเด็นอะเดี๋ยวต้องไปตีให้ครบ สามนะครับ
Pedes in terra
อีกเท่าไหร่แล้วอ่า
hostem potentem veneror.
สองวิ สองวิ จะทันปะอ่า ทันอยู่ แล้วนะครับ
Ignavos in Africa ures ventus spira.
นี่เลย เดี๋ยวตีก่อนเลย ไอตัวนี้เร็วกว่านะ
Ad pugnam!
ไอตัวนี้เร็วกว่า
Quis me audeat occucere?
ตีทันสามตัว แล้วก็ตีสองตัวพร้อมกันหนึ่งอันนะครับ นี่ ยังไงก็ทัน ทำไมมันตายไปเร็วจังวะ ทันปะเนี่ย โอเค เรียบร้อยถือว่าทันนะครับ โอเค เราก็จากนั้นผมก็ยืนเฉยๆแล้วนะครับ เพราะว่าจริงๆถ้าใครมาตีนี่คือ ใครที่แบบเข้าทุกรอบอะเอามาห้ากองอะไรเงี้ย มาเดินตีนะครับ คือมันได้ของรางวัลด้วยนะ เห็นไหม อ่า โคตรดีนะครับ ได้ของรางวัลด้วยนะ เหมือนประมาณเราตีคนเถื่อนเลย แต่ตรงนี้มันต้องเสีย เอ่อ เอ พี นะครับ ใครที่รู้ก็ดี ใครที่ไม่รู้ก็บอกไว้นะครับผม อ่า ประมาณนี้เลย นี่ ก็เหมือนเราตีประมาณเวลเท่าไหร่ เวลยี่สิบห้าเหรอ อ่า ประมาณเวลยี่สิบห้านะ โดยประมาณ เพราะว่าของรางวัลเนี่ยมันได้ หนึ่งนาทีเจ็ดอัน ก็ประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบนะครับ เลเวล โดยประมาณ โอเค ก็ถือว่าเสร็จภารกิจไปอีกหนึ่งอันนะครับผม อ่า ต่อไปก็แค่รอนะครับ ทำลายป้อมคนเถื่อนนะครับ หนึ่งร้อยแห่งนะครับ เลเวลสิบเอ็ดขึ้นไปนะ โอเค ก็รอต่อไปนะครับ วันนี้ก็เท่านี้แหละนะครับ รวมคลิปนี้ก็รวมไปเลย เพราะว่าอยู่ช่วงหนึ่งช่วงสองมาด้วยกันนะครับ โอเคครับผม แล้วเจอกันใหม่ช่วงต่อไปนะครับ เดี๋ยวประตูสี่เปิดน่าจะได้เจอบวกกันมันๆนะครับผม ช่วงนี้ก็นี่ เห็นไหมผมบอกแล้ว
Je ne crains rien,
มีแม่ทัพเดินอีกสักตัวหนึ่งก็ยังถือว่าดีนะครับ
sauf la trahison.
นี่ เดี๋ยวก็ค่อยไปหาแม่ทัพเดินทัพที่สามนะ เออ จริงๆเอาเดินไปก็เหมือนไปเอาถ่านไปตายแหละนะครับ โอเค ไปครับผม บ๊ายบายครับ